แหม่ม คัทลียาเผยครั้งแรกสถานะแท่งศักดิ์สิทธิ์เล่าชีวิตรักหลั่งน้ำตาถึงลูก ครั้งแรกเจ้าหญิงวงการบันเทิงแหม่ม คัทลียามาเปิดใจเรื่องราวความรักที่ไม่เคยพูดที่ไหนในรายการ คลับฟรายเดย์โชว์ ว่าเรื่องความดุของคุณแม่ก็ดุเหลือเกินเพื่อนยังโทรมาไม่ได้เลยพร้อมเปิดเผยความจริงที่หลายคนอยากรู้ถึงสถานะที่แท้จริงกับคู่จิ้นในตำนานแท่งศักดิ์สิทธิ์แท่งทองก่อนเล่าเรื่องราวความรักกับสามีสุดที่รักบีบีสงกรานต์กระจ่างเนตรแบบหมดเปลือกก่อนแหม่มจะหลั่งน้ำตาเมื่อเปิดใจถึงลูกรักทั้ง3คนพิธีกรถามว่าเมื่อถามถึงที่มาของการเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงคนแรกโดยแหม่มได้กล่าวว่าเราเป็นคนธรรมดาแต่ต้องขอบคุณหลายสื่อที่ตั้งฉายาให้และอาจเป็นเพราะเราเล่นละครอยากหยุดตะวันไว้ที่ปลายฟ้าเราเล่นรับบทเป็นเจ้าหญิงแล้วตอนนั้นยังไม่ค่อยมีละครเกี่ยวกับเจ้าหญิงมากเลยเรียกกันว่าเจ้าหญิงเจ้าหญิงสื่อเป็นคนตั้งขึ้นมาให้รู้สึกเป็นเกียรติมากแต่ก็กดดันพอสักพักใหญ่ๆจนมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาเราก็กดดันเพราะในชีวิตจริงๆเราไม่ใช่เจ้าหญิงเป็นคนธรรมดาสามัญคนหนึ่งที่รักโลภโกรธหลงผิดถูกต่างๆถามว่ามีหนุ่มๆมาจีบเยอะหรือไม่แหม่มกล่าวว่าต้องบอกเลยว่าคือน้อยมากๆใน1สัปดาห์เราเรียน 5-6 วันต้องลงหน่วยกิตให้อัดแน่นให้อยู่3วันเพื่อที่อีก4วันจะไปถ่ายละครเพราะฉะนั้นเรียนกับทำงานค่อนข้างหนักแล้วเลยไม่ได้ให้ความสนใจกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่ค่อยเห็นมีใครเข้ามาหรือเพราะว่าเราหน้าคว่ำก็ไม่รู้ผู้ชายก็เข้าหาเราน้อยมากถามว่าช่วงนั้นเป็นแฟนกับพี่แท่งหรือเปล่าโดยแหม่มได้กล่าวว่าเป็นคำถามที่หลายคนถามนะสนิทกันมากเพราะเล่นละครด้วยกันอย่างที่บอกชีวิตเราอยู่ที่กองถ่ายกับมหาวิทยาลัยเท่านั้นแล้วก็อยู่กับแม่พี่แท่งเป็นเหมือนรุ่นพี่ที่ไปร่วมเล่นและพี่แท่งดังกว่าเรามากและด้วยความที่เราใหม่มากเขาก็พยายามที่จะทำลายกำแพงล่าสุดก็เพิ่งกลับมาเจอกันมีเล่นเรื่องหนึ่งทุกวันนี้ยังเจอกันสวัสดีทักทายกันเหมือนเดิมถามว่ามีคนมองว่าเพราะพี่แท่งอกหักจากเราจนทุกวันนี้เลยยังไม่มีใครแหม่มได้กล่าวว่าไม่นะอันนั้นเจ้าชายกลัวฝนตัวจริงจนกระทั่งเจอพี่กบกับมอสแล้วคุยกันไปมาเขาก็บอกว่าตาคนนั้นหาคนอยู่ด้วยยากเมื่อถามว่าครั้งแรกที่เจอกับคุณสงกรานต์เจอกันยังไงที่ไหนโดยแหม่มเล่าให้ฟังว่าเป็นการนัดให้เราเจอกันของเพื่อนเพื่อนเป็นคนนัดให้วันนั้นเพื่อนก็อยู่ด้วยพอเราไปถึงร้านที่เพื่อนๆนัดไว้เปิดประตูเข้าไปเขาก็ลุกขึ้นยืนให้เราเราก็แอบคิดเหมือนที่พ่อทำให้แม่เลยก็รู้สึกประทับใจเบาๆแต่ยังไม่ได้ชอบหรือว่าปิ๊งนะเมื่อถามว่าที่บอกว่าไม่มีการขอเป็นแฟนแล้วมาคบกันตอนไหนโดยแหม่มได้กล่าวว่า เรามาคบกันตอนโตด้วย หมายความว่าอายุ 32 มีอะไรเราก็พูดกันตรงๆ เราไม่ได้แอบซ่อนว่าเราคบกัน ถามว่าพูดกันตรงๆ ตอนนั้นเราก็เป็นห่วงเขามากกว่า เนื่องจากไม่ใช่คนในวงการ แล้วเขาก็ไม่ค่อยเป็นคนสาธารณะอยู่แล้ว บวกกับเป็นคนเรียบๆเงียบๆ เวลาไปไหนเขาค่อนข้างอึดอัด เราก็เลยไม่ได้หวือหวาไปในที่ที่มีคนเยอะๆ ไม่ได้ปิด แต่ก็ไม่ได้เปิด เป็นช่วงแรกๆของยุคการมีปาปารัสซี่ถามว่าตอนนี้เป็นคุณแม่ลูก3 ลูกคนโตเป็นหนุ่มแล้วด้วย โดยแหม่มกล่าวว่าน้องแม็กตอนนี้อายุ 15 แล้ว น้องคินน้องเนสซี่ พอเขาโตขึ้น ตอนนี้เขาก็ยังไม่ถึงขั้นมีสาวๆเข้ามาชอบ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด